สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเที่ยงๆ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะ มาเจอกับเซียนส่องเนาะ ในเที่ยงวันอังคารนะคะ ที่ 21 พฤษภาคม 2567 นะคะ มื้อนี้วันที่ 21 แล้วดิคุณพ่อคุณแม่ เหลือเวลาอีก 9 วัน 9 หรือ 10 มื้อ 9 มื้อหั่นละ ใกล้เข้ามาแล้ว อย่าว่าเหลือเวลาอีกโดนเด้อ 9 วันนี้นะคะ แป๊บๆ นะคะ ฮอดแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ สำหรับเลขรัฐบาลไทย 1 มิถุนายน 67 นะคะ เป็นจังใด ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่มีแนวทางในใจไปนะคะ หรือว่าไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้แล้วหรือยังนะคะ มักโตใดกะคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องแหน่ ผู้ใดฝันแม่นๆ ฝันดีๆ นะ คอมเมนต์มาบอกกันนำแหน่ จอบเบิ่งอยู่เด้ เดี๋ยวนี้เซียนส่องก็จอบหาแนวทางนำคุณพ่อคุณแม่ FC ที่มาคอมเมนต์อยู่นะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องก็จะมานำเสนอ มีแนวทางนะคะของเซียนเนาะ เพิ่นเอาแนวทางมาปล่อยนะคะ เป็นในส่วนที่ดีที่เด็ดนะคะ แนวทางรัฐบาลไทย 1 มิถุนายน 67 นะคะ คลิปนี้จะเป็นของน้องโอเล่เด้อคุณพ่อคุณแม่ เป็นชุดคำนวณชุดต่องวดของน้องโอเล่เองนะคะ เพิ่นปล่อยมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าเซียนส่องว่าจะนำเสนอวันจันทร์ อ้าว วันจันทร์ก็มีเลขลาวบาดนี้ ย้านคุณพ่อคุณแม่สับสน ก็เลยเอามาลงในมื้อนี้นะคะ มื้อวันอังคารที่บ่มีแนวทางลาวเนาะ FC จะได้ อ๋อ มื้อนี้บ่มีลาวนี่นะนะคะ แสดงว่าคลิปนี้เป็นรัฐบาลไทยแน่เลย อิหยังซี้เนาะ บางเทื่อคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ลืมอ่านนะคะ ลืมอ่านแคปชั่นข้างล่างนะคะ ก็เลยจัดให้แน่เนาะคุณพ่อคุณแม่ จังใดก็มาแล้วนะคะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้กะฝากแน่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซียนส่องนำแน่ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันสักนิดนึงนะคะ บ่มีค่าใช้จ่ายหยังดอกคุณพ่อคุณแม่ มีเอ่ยมือซื่อนะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนำแน่ว่าเป็นจังใด มักบ่ในส่วนแนวทางตัวเลขของน้องโอเล่ในงวดนี้นะคะ หรือว่าอะไรยังไง บ้านพ่อฝนตกแฮง บ้านแม่โอ้ยฮ้อนอ้าวนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้นะคะ เซียนส่องอ่านเบิดทุกคอมเมนต์เนาะ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ นะคะ เซียนส่องจะกดไลค์ให้นะคะ แต่ถ้าคอมเมนต์ไม่ดีก็อ่านอยู่นะคะ แต่ว่าบ่สนใจนะคะ บ่ไลค์ ถ้าบ่ดีแฮงหลายก็ถืกเตะถิ่มคือเก่าหั่นละ คุณพ่อคุณแม่ ถืกเตะไปหลายคนแล้วนะคะ <laughs> เรียกร้องความสนใจบ่ถืกนะคะ เฮ็ดบ่เป็นนะว่าสิเฮ็ดจั่งใด สิเว้าจั่งใดนะคะ เพิ่นจั่งสิมาตอบเฮาเนาะ อยากให้เฮาไปตอบไปกดไลค์อยู่ แต่ว่าหังเว้าบ่ม่วนหั้นนะ เว้าเป็นตาซังหั้นนะ เว้าง่ายๆ เนาะ ก็ไม่สามารถคอมเมนต์ได้อีกต่อไปนะคะ ก็ฝากหน่อยสำหรับใครที่จะเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถ้าคอมเมนต์บ่ดีก็อาจจะบ่ได้คุยกันอีกตลอดชีวิตนะคะ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> <laughs> เว้าปานเขาเจ้าสิอยากเว้านำนี่ก็ซ่างแล้ว หนูเฮ็ดช่องอันนี้เป็นพื้นที่ของหนูนะคะ ผู้ใดเข้ามาบ่ดีหนูก็เตะถิ่มได้คือกันเนาะ อะ เว้าไปก็สิยายห่างนะคะ ก็จะดราม่าก็จะขึ้นเด้ บัดนี้มันสิลงยากนะคะ เข้าแนวทางตัวเลขเฮาดีกว่า สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของน้องโอเล่นะคะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 67 ก็ได้ปล่อยมาแล้ว เดี๋ยวดูไปพร้อมๆ กันนะคะ เว้าถึงงวดที่ผ่านมาเนาะ FC ก็อยากสิฮู้เพื่อผู้ใดบ่ได้ติดตามนะคะ งวดที่ผ่านมาน้องโอเล่หลุดเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ กะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะ บ่มีไผสิมาบอกเลขถืกทุกงวด แล้วก็บ่มีไผสิซื้อเลขถืกทุกงวดดอก คุณพ่อคุณแม่ อย่าไปว่าให้แต่เซียนเพิ่นเถาะ เฮาคือกันหั่นละ ได้มาคัก บางเทื่อดวงบ่มีดวงบ่มานะคะ เห็นแล้วล่ะ แนวทางนี่ตั้งใจไว้แล้ว สิติดไว้จักหน่อยกันนะ ทรงคืออยู่ บัดฮอดมื้อแล้ว ลืมหั้นตั๊ว เพราะว่าบ่มีดวงนะคะ ดวงยังไม่มานะคะ เห็นมาคัก ได้มาคัก ว่าสิหยิบสิจับบ่ทันจ่อย ออกตัวนั่นออกตัวที่เฮาคิดว่าเฮาสิหยิบสิจับก็มีคือกันนะคะ ขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาในช่วงนั้นๆ ของเราด้วยนะคะ มีแนวทางก็ดีกว่าบ่มีหั่นละ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ทรงคือบ่ มักนำเพิ่นบ่ในงวดนี้ ถ้าบ่คือบ่มักนะคะ กะพักไว้ แคปไว้ถ้าเบิ่งนะคะ แคปไว้ถ้าเก็บสถิติก่อน จอบซ่อมเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นจะเข้าบ่ ถ้าเข้างวดนี้ งวดหน้าเฮาค่อยเริ่มตามก็ได้ คุณพ่อคุณแม่ ได้คือเก่า เพิ่นก็มาปล่อยให้ตลอดหั่นละเนาะ โอ้ย ปากกาสิเบิดหมึกน้องโอเล่ ตายแล้ว คุณพ่อคุณแม่จะเห็นบ่เนาะบาดนี้ งวด 1 มิ.ย. โอ้ เขียนหลายแล้วก็เบิดหมึก คุณพ่อคุณแม่ขอโทษขออภัยเนาะ เดี๋ยวเซียนส่องจะอ่านให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ตัวเลขอาจสิจางๆ นิดนึงนะคะ ขอเวลาเขียนสักครู่นะคะ เดี๋ยวอธิบายไปพร้อมๆ กัน เดี๋ยวมันจะงงเนาะ ในระหว่างที่รอเซียนส่องเขียนตัวเลขก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ และกับผู้ใดนะคะ สนใจครีมเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องก็ลงเบอร์ให้ตรงนี้ละ มันบ่สามารถบอกในนี้ได้นะคะ เพราะว่าช่อง YouTube เพิ่นบ่ได้เป็นช่องให้เฮาค้าขายเนาะ เพิ่นให้เฮานำเสนอนะคะ สิ่งเป็นคลิปซื่อๆ หั้นนะ เดี๋ยวมันจะผิดกฎนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่โทรมาถามเอานะคะ หรือว่าแอดไลน์มานะคะ หลายท่านหลายคนก็ โอ้ย คือบ่บอกโลดเนาะ อยากฮู้เด้ สิโทรไปถามเฮ็ดหยังว่าซั่น มันยากอยู่เด้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เซียนส่องบ่ได้อุบอิบว่าปิดบังอิหยังนะคะ แค่มันจะไม่เป็นไปตามกฎเขา เดี๋ยวมันจะยุ่งยากช่องของเราทีหลังหั้นนะเนาะ ฝากไว้แน่นะคะ อธิบายแน่จักหน่อย มื้อเช้านี่กะมีคุณแม่สองท่าน บ่แม่นท่านหนึ่ง สองท่านนะคะ สั่งไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ กลับมาบัดนี้ มาเอาอีกผู้ละสี่ แม่คนหนึ่งเอาไปสี่กระปุก แม่คนหนึ่งเอาไปหกกระปุกว่าซั่น โอ้ย ย้านมันเบิดว่าซั่น มันใช้ดีเด้ลูกว่าซั่นเด้ โอ้ คือเป็นตาเซียนส่องปลื้มอกปลื้มใจแท้ซั่นดอก ผู้ใดยังลังเลอยู่กะฟ้าวๆ เด้อ จั่งสิเบิดก่อนนะคะ บ่แม่นเบิดดอก เบิดโปรโมชั่นนี้หั้นนะ มันสิบ่ได้ราคานี้ 998 เริ่มสับสนแล้วเด้บาดนี้ <laughs> โอเค เรียบร้อยนะคะ เซียนส่องย้านเขียนบ่ครบเนาะ น้องโอเล่เพิ่นให้มาแบบว่าเป็นกระดาษมานะ โอเคค่ะ ฟันเน้นไปที่ แล้วก็ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขออภัยนะคะที่ให้รอนานนะคะ อย่าฟ้าวฮ้าย อย่าฟ้าวด่านะคะ ได้ดูไปพร้อมๆ กันค่ะ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของน้องโอเล่ในงวดนี้นะคะ 1 มิถุนายน 67 เนาะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใดอยากจดตาม ให้ฟังตามเซียนส่องเว้านะคะ เพราะว่าปากกามันซีดๆ นะคะ มันจะหมดหมึกนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ งวดนี้นะคะ น้องโอเล่ให้เด่นวิ่งรูดมา 2 ตัวก็คือ 9 กับ 6 ค่ะ พร้อมฟันเน้นๆ ไปที่เลข 9 นะคะ จับคู่มาก็มี 96 97 98 92 68 64 65 67 ค่ะ ส่วนโตเน้นของน้องโอเล่นะคะ เน้นให้ตั้งแต่ต่องวดเลยนะคะ น้องโอเล่เน้นหนักไปที่ 96 97 และก็ 98 เนาะ เซียนส่องวงกลมแดงๆ ไว้หั้นละ โตเน้นของเพิ่นนะคะ ฝากเลข 3 ตัวมาให้ FC พิจารณาด้วยนะคะ 996 669 766 579 แล้วก็ 998 ค่ะ โตเน้นในส่วนเลข 3 โต เซียนส่องขีดเส้นใต้ไว้เด้อคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นเน้นไปที่ 669 579 แล้วก็ 998 นะคะ เลข 3 โตของน้องโอเล่ก็น่าสนใจพอสมควร เพราะว่าเพิ่นเคยแตก 3 โตมาแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่นให้มาบ่หลายเนาะ ห้าหางนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ หาเพิ่นกลับมาเดินอีกคุณพ่อคุณแม่ ชุดนี้ล่ะนะคะ ที่น้องโอเล่เข้าอยู่บ่อยๆนะคะ เป็นชุดคำนวณต่องวดของเพิ่นจังซี่ล่ะ ที่เข้า 4-5 งวดติดนะคะ ก่อนที่สิมาพลาดไปหั้นเนาะ ก็คือชุดนี้นะคะ ชุดที่เพิ่นคำนวณออกมาให้แบบนี้ล่ะ คุณพ่อคุณแม่มักนำเพิ่นบ่นะคะ ก็คือเก่าเนาะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านคือเก่านะคะ เป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงตัวเลขที่เอามานี่ เอาให้คุณพ่อคุณแม่ไปประกอบการตัดสินใจซื่อๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรมาการันตีนะคะ ว่ามันสิมาแท้แน่นอนบ่นะคะ บ่มีหยังมาการันตีได้ดอกคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าเลขมันยังบ่ออกนะคะ มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ เป็นเรื่องที่เฮาบ่สามารถฮู้ได้ สิเก่งปานใดก็บ่มีไผฮู้อนาคตได้ดอกค่ะ เนาะ คันซาฮู้นะ รวยกันเบิดประเทศแล้ว รวยกันเบิดทุกคนหั้นล่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แนวทางตัวเลขเอามาให้ดูนะคะ บ่ได้ให้เชื่อนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆเท่านั้นเองนะคะ แนวทางของน้องโอเล่ในคลิปนี้ก็ชัดเจนนะคะ คลิปหน้านะ ฝากไว้เลยเนาะ คอยติดตามไว้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยของผู้เฒ่านำโชคนะคะ ที่จริงว่าจะลงของพ่อให้ตั้งแต่ก่อนนี้นะคะ แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่ว่างเนาะ ก็เลยนัดกันอีกจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จจะสัมภาษณ์พ่อแล้วก็ลงให้ ทีเด็ดของพ่อเซียนสุระก็คือเลขวิ่งนะคะ แล้วก็เลขล็อกเก้าเศียรนะคะ คุณพ่อคุณแม่ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครสนใจครีมก็ติดต่อมานะคะ คลิปนี้จะบ่ขอโชว์เนาะ เพราะว่าเว้าไปหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวสิเบื่อกันนะคะ เบิ่งตัวเลขแขนๆโลด ผู้ใดสนใจก็ทักมาโทรมาก็ได้ 0940292674 นะคะ จะขึ้นว่าบุญนำโชค 3 นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เซียนส่องเป็นคนตอบเอง คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ